ดินมาสักพักก็ฝนตกพี่น้องจ๋าเราก็มาเดินตามเก้งพี่น้องจ๋านางงามก็บอกว่าไม่ติดข้างเขาเลย Where you wanna go? This way or this way? อุ้ย baby ทำไมเด็กน้อยทำไมน่ารักจะเลยไปถ่ายรูปเขาได้เขาจะเตะให้นะคะ ไปทำนู่นไป เราเข้ามาใต้ตึกที่เป็นโดมตรงนี้แล้วนะทุกคน เนี่ยเก้งเขาก็จะเดินเป็นคู่ถ้าเขาเป็นแฟนกันนะเขาก็จะเดินเป็นคู่แบบนี้แล้วเขาไม่ได้ตัวเล็กนะคะทุกคนดูสิ เขาว่าอันนี้นางงามก็ไปเดินตามหลังเขาสินางงามก็บอกว่าไม่ติดข้างเขาเลย เห็นไหมเขาก็จะแบบ เบิกเบินเขาเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย บ้านเราก็เรียกแต๋วใช่ไหม <laughs> มันบอกพี่น้องเลิศบอก ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้องจ๋าดีแล้ว ฝนตกจะได้ชุ่มชื่นพี่น้องจ๋า นะ ส่องเก้งกันไปว่ากันไปพี่น้องจ๋าวิวสวยไหมทุกคน ฝนก็ตกพี่น้อง นะ ดูมาเดินแล้วมันรู้สึกไม่เบื่อน่ะทุกคนไม่อยากจะเมาท์มอยมันรู้สึกดีอ่ะมันไม่เบื่อ เนี่ยเรามาเดินถึงตรงนี้แล้ว ผู้ชายมันจะใส่จึงสูงจึงรอจึงคักจึงแน่พี่น้อง นี่เดินทะลุเมืองซิเจสนะจ๊ะทุกคนก็จะมีคนเยอะๆแบบนี้นะ เขาก็แต่งตัวสวยๆอันนี้เป็นร้าน antique นะเรื่องเครื่องเพชรเครื่องพลอยอะไรเงี้ย ทุกคนร้านเครื่องเพชรเครื่องพลอยให้ดูข้างในสิเครื่องเพชรเครื่องพลอยเต็มไปหมดเลย นะ ให้ดูสิเขาก็แต่งตัวสวยๆมีคนโบกมือให้ด้วยน่ารัก ใช่ไหมอันนี้เรา แยกออกมาอีกแต่มุมหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะดีกว่า เขาแต่งตัวสวยไหม เขาแต่งตัวเหมือนคนมาเที่ยวอ่ะนะ เด็กน้อยสองคนนี่อุ้ยน่ารักจังเลย ดูสิ ยังเด็กอยู่เลย17 18ละมั้งเนี่ย อุ้ยเห็นเก้งสองนางเดินมา นี่เก้งหล่อๆเลยทุกคน นี่ก็เก้ง ตายละ ฉัน อันนี้เป็นร้านสปาหรือเปล่าคะ สังเกตดูร้านอะไรเงี้ยร้านรวงเงี้ย สวยๆนะทุกคนคือเขาจะแบบว่า เป็นร้านข้างถนนหมดเลยนะทุกคนนะเห็นไหม เป็นร้านข้างถนน ร้านไอติม วิวสวยๆงามๆดูสิชอบมากเลยนะเนี่ยดูสิดูท่าเดินนางจะแอ่นขนาดไหนเนี่ย จะไปฟ้อนเล็บหรือเปล่าคะ <laughs> หมอม้อยเขาเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าเราถือเดิน ถ่ายแบบเนี้ยก็ไม่มีปัญหาเนาะก็เราเดินดูได้เนี่ยแต่ก่อนเข้าไปในซอยนี้แหละเข้ามามันก็ทะลุออกมาได้นะทุกคนนะ โอ้ยดูสิคนเยอะเขาขึ้นมาจากชายหาดกันนะเนี่ยท่าทาง ใช่ไหม นะ พามันยางเบิงสำรวจความ อีหยังเนาะพี่น้องเนาะสำรวจ เขาก็กินทับผงทับปาดกันนะพามาสำรวจความเป็นไปของชาวบ้านเมืองเขาอะไรเงี้ยทุกคน นะ เนี่ยพี่น้องจ๋าดูสิ สวยนะเห็นไหม อุ้ยผู้หญิงสวยๆทุกคน เดินมาสักพักก็ฝนตกพี่น้องจ๋าเราก็มาเดินตามเก้งพี่น้องจ๋า โอ้ยคนขึ้นมาหลายแต่ยางมา ทะลุมาซอยนี่คนขึ้นหลายแต่ หลายจนจะมันหม่งยางเลย ดูสิ ฝนกระสิตกบางคนแต่งตัวสวยๆผู้หญิงแต่งตัวชุดดงชุดแดงอะไรเงี้ยทุกคน อุ้ยหล่อจังเลยนะ เบิ่งเอาได้จ้ะทุกคน สวยบ่ ก็ มาให้ดูกันนะ จะได้เบื่อกันก่อนนะแต่ว่ามัน เราชอบมาเดินเพราะเดินแล้วมันสนุก มุมนั้นมุมนี้มุมโน้นมุมนั้น อะไรเงี้ยพามาดูกัน คนคงจะแห่ขึ้นมาจากหาดละมั้งฝนตกทุกคน ดูร้านอาหารนะ โอ้น้องหมาน่ารัก <laughs> ทุกคน ผู้ชายก็รอเบิ่งนะ นี่ ตามกันไป อันนี้ถนนนะจ๊ะ คนกันยางหลายๆตามถนนพี่น้อง หมุนซาๆผมมาเจ้าเซเว่นหัว นะ เก้งกวางบางชะนีปนผสมกันไปหมดเลย นะทุกคน ยางเมื่อกี้มาเห็นอันคนโตใหญ่ใหญ่ข่อยว่า ดูสิ อันนี้เป็นร้านอุ้ยอันนี้เป็นร้านขายรองเท้าหรือเปล่า เมามอย ดูดีดูดี มีความดูดี เดินไปเรื่อยๆ คนเยอะมาก เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสี่แยก เมื่อไหร่จะไปถึงร้านอาหารสักทีเนี่ยจะได้กินข้าวกัน หิวข้าวเหรอพี่น้อง เบิ่งผู้บ่าวสเปนเด้อทุกคนเพิ่นน่ะ ผมสั้นผมยาว โน่นนี่นั่น อุ้ยน่ารักจังเลยดูสิ <laughs> แมนบอ เล็กหน่อยไม่จะเป็นตาหัก มันจะฝ่าวยาง ให้ไว้ ตรงนี้ร้านอาหารร้านเบอร์เกอร์คนเขามักมาซื้อคนสเปนพี่น้อง ยาย เอานี่มาป่ะเป็น พี่น้องเห็นบ่ คนก็มายืนรอคิวซื้อพี่น้องจ๋าเห็นบ่ พี่น้องย่างไปคนกันลัดซ้ายลัดขวาเดี๋ยว ไปถึงร้านอาหารแล้วเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเดี๋ยวจะอัดคลิปกินข้าวผัดสเปน ให้ชมให้ชิมกันพี่น้องจ๋ามาปีนี้ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวขอกินคงจะเป็นแค่ครั้งเดียว นะเพราะว่านะเราชอบกินอาหารไทยมากกว่าพี่น้องจ๋านะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากดไลค์กดติดตามถ้าชอบก็กดไม่ไลค์ถ้าไม่ชอบ นะเขียนคอมเมนต์มาได้ค่อยจะอ่านอย่าถือสาความดำของข่อยเพราะว่ามาอยู่ที่นี่ดำขนาดนั่งในร่มพี่น้องจ๋าไปเลยจ้าพี่น้อง จุ๊บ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 บ๊ายบายสวัสดีจ้า Yeah, you smoke too much. น้องเมืองบรรยากาศ